นี่คือภาพวินาทีน้ำทะลักเข้าท่วมสถานีรถไฟใต้ดินนครเจิ้งโจวเมืองเอกของมณฑลเหอหนานของจีน จากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ส่งผลให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมในรถไฟฟ้าใต้ดิน ประชาชนต้องพยายามเอาชีวิตรอด ขณะกำลังติดอยู่ภายในขบวนรถไฟฟ้าใต้ดินที่จอดสนิท โดยระดับน้ำสูงถึงระดับอกของผู้โดยสาร ที่ต้องเผชิญกับวินาทีชีวิต ทั้งจากปริมาณน้ำและอากาศที่ลดน้อยลง ภายในรถไฟใต้ดินขบวนนี้ขณะที่มวลน้ำไหลแรงและเชี่ยวกราก ทำให้ทุกคนต้องพยายามเดินต่อแถว เพื่อเอาตัวรอดออกมาจากเส้นทางเดินรถไฟใต้ดิน ที่ถูกปิดตายไปด้วยมวลน้ำมหาศาล รัฐบาลท้องถิ่นนครเจิ้งโจว สั่งระงับการเดินรถไฟใต้ดิน เจ็ด เส้นทาง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สถานีชั่วคราว นอกจากนี้ไฟฟ้ายังดับเป็นบริเวณกว้าง สำนักอุตุนิยมวิทยาของจีนเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคกลางของประเทศจีน เนื่องจากอากาศแปรปรวนช่วงฤดูมรสุมในระยะนี้ ฝนตกต่อเนื่อง สี่ วัน สี่ คืน ในนครเจิ้งโจว วัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง หกร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หรือเกือบเท่ากับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยตลอดปีของเมืองเจิ้งโจว อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา อุทกภัยครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบห้า รายในจำนวนนี้ สิบสอง รายเสียชีวิตในสถานีรถไฟใต้ดิน นี่คือภาพมวลน้ำมหาศาลที่ทะลักเข้าท่วมเมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน ทำให้รถยนต์หลายคันลอยไปกับกระแสน้ำ และนี่คือวินาทีชีวิตของหญิงรายหนึ่ง ซึ่งพลเมืองดีชาวจีนต่างพากันช่วยเธอ พ้นจากวินาทีเป็นวินาทีตาย ครั้งนี้มาได้อย่างสำเร็จ ขณะที่ทางการจีนพบว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ยังทำให้อ่างเก็บน้ำและเขื่อนหลายสิบแห่ง มีระดับน้ำสูงกว่าระดับเตือนภัย โดยมีเขื่อนหนึ่งแห่งเกิดรอยร้าวยาว ยี่สิบ เมตร คือเขื่อนอี้เหอฐาน ในเมืองลั่วหยาง ทางตะวันตกของเจิ้งโจว มีรอยแตกยาว ยี่สิบ เมตร และอาจจะแตกได้ทุกเมื่อ ทั้งนี้ทางการจีนอพยพชาวบ้านกว่า หนึ่งแสน คน ออกจากพื้นที่เสี่ยงในนครเจิ้งโจว ซึ่งมีประชาชน สิบสองล้านหกแสน คน รัฐบาลท้องถิ่นระดมหน่วยกู้ภัยกว่า หกพัน คน ทหารตำรวจกว่า สองพัน คน ไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัย พร้อมทั้งผันน้ำออกจากเขื่อนบางแห่ง เพื่อลดความเสี่ยงจากตลิ่งของเขื่อนที่จะชำรุดเสียหาย เนื่องจากระดับน้ำที่สูงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ระบบขนส่งในเจิ้งโจวยังคงเป็นอัมพาต โรงเรียนและโรงพยาบาลถูกตัดขาดอยู่กลางน้ำ ทำให้ต้องย้ายผู้ป่วย ไอ ซี ยู กว่า หกร้อย คน ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไปยังโรงพยาบาลอื่นพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งมีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแถลงทางทีวีของรัฐระบุว่าน้ำที่ท่วมขังเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของจีนพยากรณ์ว่าจะยังมีฝนตกหนักทั่วเหอหนานในอีกสามวันข้างหน้า สำหรับเขื่อนอี้เหอฐานมีประชาชนอาศัยอยู่บริเวณโดยรอบเขื่อนถึงเจ็ดล้านคน ขณะที่กองบัญชาการกลางกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนออกแถลงด้วยว่า ขณะนี้ได้ส่งกำลังทหารและหน่วยฉุกเฉินพยายามเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์รวมถึงการใช้วิธีระเบิดเปลี่ยนเส้นทางน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เขื่อนแห่งนี้แตกจนส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ใต้เขื่อน ด้านจอห์นนี่ชาญศาสตราจารย์วิทยาศาสตร์บรรยากาศมหาวิทยาลัย City University of Hong Kong ระบุว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นผลจากภาวะโลกร้อนอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันกับคลื่นร้อนในอเมริกาและแคนาดา รวมถึงน้ำท่วมรุนแรงในยุโรปตะวันตกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในอนาคต ดังนั้นภาครัฐจึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนากลยุทธ์ในการรับมือกับวิกฤตการณ์โลกร้อนที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น